วานนี้มีเรื่องหนึ่งที่น่าตกใจอย่างหนึ่งนะครับที่ญี่ปุ่น
อืม
มีเหตุแผ่นดินไหว
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันล่าสุดนะครับใน Twitter หรือว่า X นะครับก็มีการรายงานว่าเกิดสึนามิที่ญี่ปุ่นด้วยนะฮะ
ค่ะ โอ้โฮ
เรื่องราวนี้ที่เราต้องมาเล่าหนึ่งแหละนะครับมีคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นค่อนข้างจะเยอะในช่วงเทศกาลแบบนี้สองผลกระทบที่จะเกิดกับบ้านเรามีหรือไม่ยังไงบ้างนะฮะ
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ นอกจากคนไทยไปเที่ยวแล้วนะคะ ก็มีเด็กนักเรียนไทยอีกหลายคนเลยนะคะที่เรียนอยู่ที่นั่นด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายชีวิตที่ทำงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องเฝ้าดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดใน
อืม
Twitter ใน X ตอนนี้นะคะ
ครับ
บอกว่าเมื่อ สิบหก นาทีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สึนามิลูกแรกซัดเข้ามาแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่เมืองโนโตะค่ะ
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันด้วยที่จังหวัด อิชิกาวะ อ่ะอันนี้เป็นลูกแรกนะคะ
นะฮะ โอ้โหน่ากลัวเหลือเกินฮะถ้าใครเห็นภาพแล้วนะครับก็ตกอกตกใจไม่ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ ถูก
อย่างสึนามิที่เคยเกิดบ้านเราก็คือปีสี่เจ็ดใช่ไหมคุณผู้ชมครับพาไปดูคลิปแรกกันก่อนดีกว่าครับผู้โดยสารนะครับรถไฟที่สถานีคานาซาวะของจังหวัดอิชิกาวะนะครับของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฮะหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับพากันตกใจฮะเนี่ยนะโอ้โหป้ายนี่สั่นไปสั่นมาหมดเลยนี่คือกล้องไม่ได้สั่นนะคุณผู้ชมครับมันคือเหตุแผ่นดินไหวแล้วดูเลยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยรอบนะครับไฟก็ดับในพื้นที่เหล่านั้นนะครับ เกิดแผ่นดินไหวนะครับตอนประมาณช่วงสี่โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่นนะครับเมื่อวานนี้ตรงกับประเทศไทยก็คือช่วงประมาณบ่ายสองโมงครับ แรงสั่นสะเทือนครับทำให้ขบวนรถไฟแล้วก็ป้ายต่างๆสั่นไหวอย่างรุนแรงนะครับคนญี่ปุ่นเองเขาก็ตกใจครับคือถึงแม้ว่าประเทศเขาเนี่ยคุ้นเคยกับเหตุแผ่นดินไหวอยู่แล้วก็ตาม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพอมันเกิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะทุกคนก็ตกใจฮะ
อืม
ว่ามันจะเกิดอะไรรุนแรงหรือเปล่า นี่ครับเขาถ่ายคลิปได้เขารู้สึกบอกว่าเหมือนสถานีรถไฟเนี่ยมันจะถล่มลงมาเลย
โอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้นนะครับไฟก็ดับทั้งสถานีรถไฟกินพื้นที่โดยรอบด้วยนะครับ และตอนนี้คุณผู้ชมครับรถไฟชินคันเซ็นของญี่ปุ่นเองระงับการให้บริการบางสายฮะโดยเฉพาะสายที่ได้รับผลกระทบหนักๆครับอย่างเช่นสายโทโฮคุนะครับทางตอนเหนือของเกาะฮอนชูสาย โจเอสึแล้วก็สายโฮคุริคุนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับมาดูอีกคลิปหนึ่งครับระหว่างที่สตรีมเมอร์สาวคนหนึ่งกำลังไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆอยู่นะฮะเนี่ยเนี่ย
อุ๊ย ค่ะ
มีสัญญาณเตือนภัยแผ่นดินไหวมาเข้ามาในมือถือเธอครับเธอตกใจเลยครับคือญี่ปุ่นเนี่ยเขามีระบบเตือนภัยแบบนี้ไงสมมติว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวเป็นสึนามิฮะ
ค่ะ
มันจะเด้งเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือเลย
มันเป็น เอส เอ็ม เอส มา
ใช่ครับคือเหมือนกับว่าเขาจะรู้กันว่าโอ้โห ต้องรีบนะครับไปหาที่หลบกันแล้ว
ถูกต้องอพยพโดยไวเลย
นะครับ
เขาถูกฝึกมานะ ถูกซ้อมมาเป็นอย่างดี
เนี่ยและเขาก็เปิดกล้องทิ้งเอาไว้อะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ปิดเลยฮะกำลังจะไลฟ์สดอยู่แมปแมป ทำไปทำมา ระบบเตือนภัยมันเข้ามาปุ๊บครับ ก็เลยลุกขึ้นแล้วก็ไปหาที่หลบก่อนเลยครับ สังเกตดูสิฮะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอตกใจแล้วเห็นไหมคือระบบเตือนภัยเนี่ยมันจะมีข้อความเด้งขึ้นมาแล้วก็สัญญาณเนี่ยนะมันจะเหมือนแบบสัญญาณแบบเตือนภัยอ่ะนะเวลาเหมือนอ่าไฟไหม้อ่ะ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นระบบแบบเตือนภัย เอส โอ เอส ประมาณแบบนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ แรงสั่นสะเทือนจะเห็นได้ว่าเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับข้าวของในบ้านล้มระเนระนาดได้ยินเสียงชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะด้วยดูหน้าตาดินะฮะเหวอไปเลยฮะ
ค่ะ เธอก็ตกใจอะเนาะนอกจากเธอคนนี้แล้วนะคะสตรีมเมอร์หนุ่มอีกคนนึงค่ะเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพคนนี้เห็นไหมเห็นไหมอโน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
คือเขาก็รู้สึกว่ามันสั่นแล้วอะค่ะแล้วก็สัญญาณเตือนภัยแผ่นดินไหวก็ดังขึ้นเหมือนกันนะคะในมือถืออะ ตอนแรกเจ้าตัวบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ตอนหลังๆไม่ไหวแล้วค่ะลุกออกไปเลยนะคะกล้องที่ไลฟ์อยู่คว่ำหน้าลงมาแล้วมันก็สั่นอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห
นี่แรงสั่นสะเทือนมันน่ากลัวมากนะคะ
อืม
หลังเกิดเหตุค่ะ ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวเสร็จปุ๊บก็มีไฟไหม้ใจกลางเมืองต่อเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมีภาพให้คุณผู้ชมได้ดูนี่ค่ะ
อืม
โอ้โหเผาวอดเลยนะคะร้านค้าบ้านเรือนแล้วก็ตลาดเช้ามากกว่าห้าสิบหลังคาเรือนด้วยกันค่ะ ทีนี้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเองนะคะ โฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นโยชิมาสะฮายาชิค่ะ ออกมาเปิดเผยแล้วก็รายงานว่าตอนนี้มีคนติดอยู่ภายใต้ซากบ้านเรือนที่พังถล่มหกคนด้วยกันในเบื้องต้นนะคะหรืออาจจะมากกว่านั้นค่ะสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเองนะคะได้ออกประกาศรายงานแผ่นดินไหวในครั้งนี้
悔しいけど絶対残った勝て
วัดความรุนแรงได้ขนาด เจ็ดจุดหก รับรู้ได้ทั้งจังหวัดอิชิกาวะ
残ってるやつあるはず。タンクはあっち側から見たらちょっとわからんねんけど、あと火事だけなければ。
นิงาตะ และโทยามะค่ะเพราะฉะนั้นก็มีการประกาศแจ้งเตือนภัยสึนามิตามแนวชายฝั่งความสูงนะคะอยู่ที่ ห้า เมตรคือตอนนั้นเขาแจ้งเตือนแต่ว่าล่าสุดนี้ใน
能登町松波エリアです。
X ย้ำเลยนะคะคุณผู้ชมขาใน X หรือว่าใน Twitter มีการรายงานมาแล้วนะคะว่าสึนามิลูกแรก
大変なことになってます。助けに来てください。私の町が大変なことになってます。
ซัดเข้ามาแล้วคุณผู้ชมลองเข้าไปดูใน X ก็ได้นะคะ
ครับอ่ะเนี่ยฮะขณะที่นายกของญี่ปุ่นเองครับฟูมิโอะคิชิดะนะครับได้ออกมาเตือนให้ชาวญี่ปุ่นเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับภัยพิบัติเพิ่มเติมนะครับให้ตื่นตัวกับเหตุแผ่นดินไหวที่อาจเกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็เรียกร้องให้ชาวญี่ปุ่นในพื้นที่เนี่ยนะฮะรวมไปถึง
石川県能登町松波です。
คนท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะฮะ ให้ระวังนะครับ และก็อพยพให้เร็วที่สุดนอกจากนี้นะครับทางการญี่ปุ่น ก็ตั้งหน่วยงานรับมือภัยพิบัติ
Now we will start
ฉุกเฉินนะครับที่มี
the press conference with the Prime Minister.
นายกญี่ปุ่นเป็นหัวหน้า บัญชาการด้วยตัวเองนะครับ
First, the Prime Minister
สั่งการลำเลียงสิ่งของจำเป็นนะครับทั้งอาหารน้ำดื่มผ้าห่มแล้วก็น้ำมันไปยังพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวแล้ว
Kishida will make an opening remarks. Yes, today.
และนอกเหนือจากญี่ปุ่นเองคุณผู้ชมครับมีรายงานว่าหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นมันส่งผลกระทบไปถึงจังหวัดหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ขณะเดียวกันครับยังส่งผลไปถึงประเทศอย่างเกาหลีใต้ด้วยครับที่เกาหลีใต้นี่ก็มีสึนามิสูงประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรเหมือนกันนะครับที่ชายฝั่งด้านตะวันออกของเกาหลีใต้ที่จังหวัดคังวอนนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่อาจเกิดขึ้นอีกนะครับในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลับมาที่บ้านเรากันบ้างครับคุณผู้ชมครับนายกเศรษฐาทวีสินนะครับได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์ พร้อมประเมินนะครับเตรียมความพร้อม
เรียบร้อยครับมีการแบ่ง
ในการช่วยเหลือดูแลคนไทยที่ญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดนะครับ
งานกันเรียบร้อยครับ ก็พร้อมรับฟัง
ขณะเดียวกันนะครับ
พร้อมแถลง
ท่านรองนายกแล้วก็
แรงงานไทยทุกคนนะครับแล้วก็
รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับคุณปานปรีพหิทธานุกรเนี่ยก็แจ้งบอกว่า
เท่าที่จะทำได้เนื่องจากว่าระบบภายในตอนนี้เนี่ยก็ติดขัดมากนะครับ
ขณะนี้ครับสถานทูตไทยที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นรายงานว่า
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ได้รับทราบแล้วว่า
ยังไม่มีคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
อืม
นอกเหนือจากนี้ครับก็ยังมีอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับคุณกรวีสิทธิชีวภาคครับก็ออกมา ประกาศนะครับว่าเหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นยังไม่ส่งผลต่อประเทศไทยนะครับถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะสำคัญที่สุดเลยนะคะคือตอนนี้คนที่ญี่ปุ่นเองก็พยายามจะติดต่อคนทางบ้านอยู่นะคะเพราะว่าใน
ครับ
Twitter เนี่ยมีหลายเคสอยู่เหมือนกันนะคะคือเขาก็พยายามจะแจ้งข่าวบางคนอยู่ที่โตเกียว
ครับ
แล้วก็ถ่ายภาพถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยที่โตเกียวห่างกันประมาณห้าร้อยกว่ากิโลเมตรด้วยกันนะคะแต่ปรากฏว่าเขาก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนเหมือนกัน
อืม อันนี้เนี่ย
ก็พยายามจะส่งข่าวบอกกับทางบ้านนะคะว่าเขาอยู่ปลอดภัยดีแต่บางคนเนี่ยสิคะเขาบอกสัญญาณขาดขาดหายหายติดติดดับดับทำให้ติดต่อกับทางบ้านไม่ได้
สัญญาณมือถือนะ
ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือความเสียหายนะคุณผู้ชมครับคือในพื้นที่ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบกันนะดูสิฮะถนนหนทางบางทีเนี่ยคือแตกร้าวไปหมดเลยอ่ะคือใครเห็นก็ตกใจฮะแน่นอนครับว่าในมุมของเราเองเนี่ยก็ให้กำลังใจและขอให้ทุกคนปลอดภัยนะไม่ว่าจะเป็นคน่ไทยก็ดีหรือว่าคนญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงนี้กันนะ
ค่ะ ใช ที่ไปเที่ยว ใช่ค่ะอย่างคุณผู้ชมคุยข่าวนี้กับเรามานะคะอย่างคุณภัทราราพรนะคะก็บอกเลยค่ะใน Facebook Live เนี่ยนะคือแจ้งข่าวกับเรามาด้วยดีใจจังเลยบอกว่าที่เกาหลีเองเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะคือตอนนี้เตือนแบบเสียงดังมากเธอน่าจะอยู่เกาหลีนะคะเธอบอกที่เกาหลีตอนนี้ก็ฝนตกหนักหิมะตกหนักแล้วก็แผ่นดินไหวด้วย
ครับ ครับ
คือสภาพอากาศตอนนี้ไม่ดีเลยจริงๆนะคะคือภาวนาขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะเพราะว่าคนไทยหลายต่อหลายคนนะปีใหม่เงี้ย
อ๋อ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นคุณปิ๊ก
โอ้โห
ไปเที่ยวเกาหลีใต้กันอย่างเงี้ยคือมันเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งแล้วอ่ะเหมือนคล้ายๆกับเขาแซวกันเลยว่ากลับบ้านคือบางคนไปไม่ต่ำกว่าแบบสามครั้งต่อปีสี่ครั้งต่อปีไปญี่ปุ่นเนื่องจากว่าไปง่าย
ใช่ไปง่ายคือไม่ต้องทำวีซ่าไง
เขาเปิดประเทศต้อนรับเราใช่
อืมนะ
ขนมอาหารการกินแล้วพอเจอสถานการณ์แบบนี้โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวคอยติดตามกันเป็นระยะนะคะเพราะว่าตอนนี้เทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลยค่ะ
เนี่ย
สึนามิ
เนอะ
คำนี้เลยนะคะเทรนด์ Twitter ค่ะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราจะคอยแจ้งเป็นระยะ
ใช่ครับได้ยินทีไรก็ หลอนทุกทีนะสึนามิที่ว่านี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วกันแล้วมันเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่น่าตกใจครับหลายคนคงสงสัยนะว่าทำไมมันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นแต่เราต้องมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ใหญ่จริงๆคุณผู้ชมครับนี่เพิ่งเปิดปีใหม่มาหมาดๆแท้ๆนะครับมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเป็นใครไม่ตกใจก็ไม่ได้แล้วจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ ถูก ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่จะเกิดสึนามิลูกแรกมาเนี่ยเขาบอกว่ามีการแจ้งอพยพตั้งแต่เมื่อห้าชั่วโมงที่แล้วนะคะเขาบอกอพยพผู้คนให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยกันนะคะและตอนนี้คือเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอ่ะ
ครับ
ไฟไหม้อ่ะ
ครับ อ่า
ไฟไหม้เข้าไปอีกนะคะเนี่ยพยายามจะแจ้งข่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก็แล้วกันนะคะถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากจริงๆค่ะ
กลัวนะกลัว
น่ากลัวนะคะ